สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวจะมาทำจอผักกาดกะว่าผักกาดจอในภาษาเหนือ ก็จะเป็นอาหารของคนพื้นเมืองหรือว่าคนล้านนานะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่าการทำจอผักกาดใส่กันพ่อง หลังจากที่เราไปซื้อผักกาดมาเรียบร้อยนะครับเราจะมาเตรียมเครื่องแกงและก็ผักกันนะครับ มาใส่ผักกันก่อน วันนี้เราก็จะจอผักกาด ส่วนเครื่องที่เราจะใส่นะครับ ก็จะมีถั่วเน่าแผ่น ฮากผักป้อมหรือว่าฮากผักชี หอมขาวหรือว่ากระเทียมกะปิ หอมแดง น้ำมะขามเปียก ส่วนหมูที่เราจะใส่วันนี้ก็คือกระดูกซุปกับสามจานนะครับ ก่อนอื่นตั้งน้ำมือร้อนๆแล้วก็เอากระดูกซุปไปต้มก่อนนะครับ น้ำหวานๆของกระดูกมันจะได้ออกมาก่อน ใส่ลงไปแล้วก็โกนหรือว่าพริกนะครับ ปิ้นซ้ายปิ้นขวาแล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้นะครับเราจะตุนไปเรื่อยๆนะครับ ตุนให้มันจนเปื่อยๆ ระหว่างที่เรารอกระดูกซุปนะครับเราจะมาเด็ดผักกันก่อน ผักกาดที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นผักกาดจ้อนนะครับ คนเมืองหรือว่าคนล้านนาเปิ้นก็จะฮ้องว่าผักกาดจ้อน ก่อนที่เราจะไปจอเราจะต้องเอามาเด็ดกันก่อนนะครับ เด็ดหม้อพอให้พอดีกับปอจะไปเด็ดยาวเนอะมาอันมันจะหวานคอนะครับ พอเด็ดเสร็จก็เอาไปล้างน้ำสักสองสามน้ำนะครับ แล้วก็เอาไปแช่น้ำละไว้หั่น แล้วก็มาหั่นหมูกันต่อนะครับ หมูก็แล้วแต่ความชอบนะครับใครจะหั่นตีนน้อยก็ได้ ตีนใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของใครของมัน วันนี้ก็กะผิดไปหน่อยนะครับ ซื้อผักมาสองมัดก็นึกว่านักแล้วนะครับ มาปะจิ๊นหมูแอมซ้ำให้ <laughs> บ่ฮู้ว่าจะจอผักกาดก็ว่าจอจิ๊นหมูก็บ่ฮู้ พอหั่นเสร็จเราก็จะเอาไปใส่กับกระดูกซุปที่เราต้มไว้นะครับ แล้วก็มาตำเครื่องกัน เครื่องที่จะใส่ก็จะมีฮากผักป้อมหรือว่าฮากผักชีนะครับ และก็หอมขาวหรือว่ากระเทียมหอมแดงนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำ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 ให้มันละเอียดให้มันเข้าๆกัน พอมันละเอียดเรียบร้อยนะครับเราจะเอากะปิใส่ลงไปแล้วก็ตำแหมกำตำตำตำให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน การตำเครื่องแกงนะครับ มันก็ไม่ได้มีอย่างมากมายนะครับ มีบักกี้อย่างตอนนี้เราก็ได้พริกแกงหรือว่าเครื่องแกงมาเรียบร้อยเราก็จะมาพอหม้อกันนะครับ หม้อที่เราต้มไว้มันจะมีฟองออกมาเราก็จะตักฟองขว้างนะครับ ตักหม้อออกไปให้พอดีกับปอนะครับ แล้วก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้ใส่ลงไป แล้วก็โกนนะครับ โกนโกนโกนให้มันเข้ากัน แล้วจะไปลืมเอาน้ำล้างโคกเข้าใส่ลงไปเนอะ <laughs> เปิ้นว่าลำบ่ลำอยู่ที่น้ำล้างโคกตึ้งบ่เจือนะครับ เหตุผลที่เราใส่น้ำล้างโคกลงไปก็เพราะว่าเราเสียดายเครื่องที่มันติดอยู่ในโคกนะครับ <laughs> เข้าใจกันไหมเนอะ และก็เอาผักกาดจ้อนที่เราเด็ดไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็โกนโกนหรือว่าพริกนี่นะครับเพื่อมันเข้ากับน้ำแกง พอโกนเข้ากันแล้วเราจะละไว้สักกำนะครับ รอให้จนมันเดือด ถ้าเดือดแล้วเราจะปรุงรสกัน เราจะใส่ผงข้าวแห้งกาถ้วยแดงลงไปก่อนนะครับ ใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อย <laughs> ไผบ่มักนักก็ใส่น้อยๆนะครับ ตามด้วยรสดี ถ้าไผมักแฮก็เอาน้ำแฮเข้าใส่ก็ได้ และก็โกนนะครับ โกนโกนโกนให้มันเข้ากัน แล้วก็จิ้มผ่อว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าได้รสชาติที่ต้องการ แล้วก็เอาน้ำมะขามเปียกใส่ลงไป น้ำมะขามเปียกนี่ก็อยู่ที่คนมัก บางคนก็มักส้ม บางคนก็บ่มักส้ม แล้วแต่คนนะครับ ว่าจะใส่นักใส่น้อย แต่จะไปใส่นักเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะแก้ยาก แล้วก็มาจิ้มว่ารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหน นะครับไผ่คาดอันยังไผ่มากอย่างใดก็เติมเอานะครับ วิธีทำต่อไปนี่ก็คือการทำมื้อน้ำผักกาดจอมีความหอมมากขึ้น เอาหอมขาวหรือว่ากระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ มาเจ้าหรือว่าเจียวกับน้ำมันพอมันเหลืองนะครับเราก็จะเอามาใส่กับน้ำจอผักกาดมันจะทำให้มีกลิ่นหอมขนาด สูตรนี้นะครับ ถ้าใครบ่เคยทำก็ลองทำดูนะครับ มีบ้านไหนภาคไหนที่ทำอย่างนี้กันพ่องลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ มันตึงหอมขนาด สุกแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับเราจะเอาถั่วเน่าแผ่นที่เราตำไว้มาโรยหน้าใส่แหมกำแล้วก็โกนโกนโกนให้มันเข้ากันนะครับ มันจะทำให้มีกลิ่นหอมมากขึ้น ตกลงว่าตอนนี้คือจอผักกาดผักกาดจอก็ว่าจอจิ้นหมูกันแน่นะครับปาดต้าปอนเนาะ <laughs> จิ้นหมูกองโง่กองโง่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ